โนเสาร์ตอนนี้ ตาทางออกแล้วค่ะ
ซึ่งเราปั้นได้สามร้อยเก้าสิบสามสายพันธุ์ปั้นเจ็ดพันกว่าตัวครับ จุดข้างหน้าก็คือฝรั่งยืนถ่ายภาพ
โอ
ไม่เห็นคนหลาย้เนาะ
ฝรั่งถ่ายภาพ เออ
ส่วนซ้ายมือครับนั่นแหละสวนฝรั่งเศสหนึ่งฝีมือคุณพ่อประสิทธิ์คุณแม่นงนุชฮะ ทำไมมีองค์ปฐมเจดีย์ทุ่งกระด้างต่างๆมันเป็น background นั่นเองครับถ่ายภาพเป็นมุมไหนทั่วโลก มันเป็นนงนุชพัทยาไทยแลนด์แฟรงค์อยู่กันได้แดงนั่นเองมาถือด้วยภาพฮะ ธงผ้าที่ปีสะบัดอยู่เรียกว่าธงมนตราได้รับมอบจากท่านเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทย นั่นก็คือภูฐานครับเรียกว่าธงมนตรา เก่าเมื่อไหร่พระราชาจิกมี่ตรัสให้เอกอัครราชทูตเปลี่ยนให้ทุกครั้งไปก็คือพันเชิญมาจากสำนักพระราชวังนะไม่ใช่ประเทศไทยฮะ คือพระองค์ท่าน
โอ
นะครับเอามาฝั่งนู้น
้ อ่านเองเนอะว่ามันมีอะไรมั่ง
สวนฝรั่งเศสสองหกคาริโนเสาร์เพิ่งสร้างได้สองปีฮะ
โอ
อันนี้ลูกส้ร้างลงทุนอย่างมหันต์ ภูเขาก็สร้างเอง ก้อนหินก็ซื้อตันละสองร้อย สาราที่เมืองประดิษฐานอยู่ข้างบนก็จะเป็นหลวงพ่อเจริญหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสำเร็จครับ อยู่นี่ก็จะเป็นหมีของสวนนงนุชที่เชียงใหม่ชื่อหลิงปิงสวนนงนุชชื่อหลิงปอม รูปปั้นอูฐฝรั่งเรียกว่าอูฐ Thailand speak camel English speak อูฐ ส่วนขวามือครับต้นนุนยักษ์จากแอฟริกาใต้ครับ ต้นงิ้ว ป้ายใหญ่เขียนด้วยก้อนหินครับหนึ่งในสิบสวนสวยที่สุดในโลก โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีถ้ายืน action ถ่ายภาพเป็นหนึ่งในสิบสวนนั่นแหละมันหายอ่ะ ภาพเราขึ้นไปแทนพูดแสดงว่าเราสวยที่สุดในโลก ส่วนซ้ายมือครับดำแค่แน่ในพงญี่ปุ่น ส่วนขวามือครับตัวนี้ดำคลี่ใหญ่ๆนั้นพงออสเตรเลีย อันนี้ของออสเตรเลียทั้งหมดฮะ มาดูโคโคดิเมจากเกาะสีเขียวไอร์แลนด์ฮะมะพร้าวทะเลนี่ครับโคโคดิเมที่ใส่กรงเหล็กไม่ใช่กลัวหาย
โคโคตาติเม
กลัวท่านผู้ชมยืนถ่ายภาพหมุนไปหมุนมาแล้วมันจะติดมือไป เข้าสู่ทางสายใหม่ครับโควิดรอบที่สาม ปิดปั๊บสวนนงนุชนายนอนมือก่ายหน้าผากทำอะไรดีวะ ขยายเส้นทางสามกิโลเมตรครึ่งจนรถวิ่งไม่ทันกันดังที่เห็นนี่แหละ
นี่ค่ะต้นมะพร้าว
นั่นแหละมะพร้าวทะเล
มะพร้าวทะเล
ไม่ใช่ลูกของมันครับลูกมะพร้าว
อ่าลูกของมะพร้าวไม่ใช่ลูกมัน
ไม่ใช่ลูกมันลูกมะพร้าว
อ่า
ส่วนโพทาวเวอร์ที่หลังเรียกว่าหอคอยครับคอยบันไดขึ้นชมวิวตอนนี้บันไดยังไม่มีมาคอยไปก่อน คอยบันได
คอยบันไดแล้วค่อยขึ้น คอยบันไดแล้วค่อยขึ้น
ใช่ครับ ส่วนปาล์มใบพัดสีเงินที่สวยที่สุดในโลกประเภทปาล์มยกให้คิวบาครับเยอะหลายสายพันธุ์เลยนะดูลักษณะขั้นใบกี่ใบฮะ ส่วนในถังในนอกถังตรงนี้ปลงของออสเตรเลียทั้งสิ้น ในสวนปาล์มโลกเนี่ยของออสเตรเลียนะครับไม่ว่าจะในถังนอกถัง จะมีสายพันธุ์เดียวเนี่ยผสมครับซ้ายมือปลงเม็กซิกัน โอ้ยขอบ